สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะเอาตัว Lanotec Heavy Duty มาเคลือบแล้วก็กันสนิมตัวเลื่อยองศาสไลด์ได้ของ Makita นะครับเลื่อยตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถสไลด์ได้แล้วก็ผมก็ใส่ใบคาร์บายสำหรับตัดอลูมิเนียมเข้าไปนะครับดังนั้นมันจะใช้งานหนักมากเครื่องตัวนี้ผมใช้มาเกินประมาณสักสามปีแล้วตัวส่วนประกอบของเครื่องนะครับมันก็จะมีโลหะอ่าไม่ว่าเหล็กอลลอยอลูมิเนียมนะครับแล้วตัวใบเล็บที่เป็นคาร์บายเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลายอย่างตัวกาดครอบก็เป็น พี ซี อ่าตัวยางตรงนี้ยางสำหรับดูดขี้เลื่อยเนี่ยมันก็จะเป็นยางนะครับมันก็จะแตกกรอบง่ายอันนี้ใช้มานานแล้วมันก็ยังไม่กรอบนะครับแต่เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมันเลยปกติผมก็ใช้ตัวน้ำมันอเนกประสงค์นะครับทั่วไปเนี่ยในการฉีดพ่นนู่นนั่นนี่แต่น้ำมันอเนกประสงค์นะครับมันจะมีข้อเสียที่ว่ามันจะไปกัดพวกยางพวกโอริงต่างๆเราก็เลยไม่สามารถพ่นไปกับยางพวกพลาสติกเนี่ยตรงๆได้แต่ตัว Lanotec Heavy Duty เนี่ยมันก็จะเป็นมิตรต่อยางนะครับมันเป็นมิตรต่อพลาสติกมันสามารถเคลือบพลาสติกได้แล้วก็พ่นพวก พี ซี โลหะอลูมิเนียมได้ก็คือกันสนิมด้วยแล้วก็ทำให้พลาสติกต่างๆเนี่ยไม่แตกไม่กรอบนะครับแล้วก็ดูเหมือนใหม่แล้วก็กันน้ำกันความชื้นด้วยสำหรับตัวรางเนี่ยมันจะมีสนิม อยู่พอสมควรเลยเพราะว่าเราใช้สเปรย์อเนกประสงค์ทั่วไปเนี่ยมันจะเคลือบได้ไม่นาน ตามการใช้จริงเลยผมใช้ก็ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะแห้งแล้วนะครับมันจะแห้งง่ายมากเพราะมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมนะครับมันจะระเหยตามอากาศแต่ว่าตัว Lanotec เนี่ยมันจะระเหยช้ามากเพราะมันเป็นน้ำมันจากขนแกะนะครับไอตัวเนี่ยตัวเหล็กตัวเพลาพวกนี้ผมพ่นตลอดนะครับแล้วก็มันก็เอาไม่อยู่ครับมันยังไงก็เกิดสนิมอยู่ดีแล้วก็ตั้งเครื่องเนี่ยเราก็ตั้งไว้กึ่งกึ่ง outdoor ด้วยมีฝนสาดแดดส่องอะไรเงี้ยปกติ แล้วเราก็เลยมาใช้ตัว Lanotec Heavy Duty ชโลมนะครับ ชโลมไปให้ทั่ว ทั่วตัวเครื่องเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันจะโดนสายไฟโดนมอเตอร์ช็อตแล้วก็ฉีดเข้าไปในตัวขั้วของอ่ามอเตอร์มันด้วยนะครับเพื่อกันพวกความชื้นต่างๆสุดท้ายแล้วตัวรางสไลด์นะครับเราก็ต่อใช้ตัว
เลยครับจากเปิด
Lanotec Type A Grease นะครับ Soft Grease ก็คือเป็น จาระบีนะครับมาชโลมในส่วนที่มันเป็นแกนเพลาที่มันเอาไว้ใช้งานหลักๆนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวรางสไลด์นะครับแล้วก็มาชโลม
เยอะไป
สาเหตุที่เราต้องใช้
เยอะไป
จาระบีชโลมพวกรางสไลด์พวกนี้เพราะรางสไลด์พวกนี้นอกจากความกันสนิมแล้วเราต้องการความนุ่มความลื่นของมันเหมือนเหมือนโช้ครถนะครับรถยนต์เนี่ย
นิดเดียว
ไม่ได้ต้องการ absorb แรงกระแทกอย่างเดียวแต่มันต้องการความนุ่มนวลด้วยในการสไลด์การโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยมันต้องการความนุ่มแล้วก็ ลดแรงลดแรงสะท้านนะครับระหว่างตอนที่ใบเนี่ยมันปะทะกับพวกอลูมิเนียมอะไรอย่างนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็เลย
ไปสไลด์มา
มีผลมากก็ใช้ตัวนั้นพอเราชโลมเสร็จ
ไปพี่
มันจะลื่นเลยลื่นและนุ่มนะครับนุ่มกว่าเดิมเยอะ
ลื่นขึ้น เออแต่ก็ลื่น
ก็ กันสนิมและหยุดการเจริญพันธุ์ของสนิมอีกสุดท้ายก็คือโดยการเอามาพ่นเลยทั้งทั้งตัวนะครับตอนแรกก็คือเราเราเราเช็ดก่อนเพื่อให้มันขัดขัดขัดสนิมในระดับหนึ่งสุดท้ายแล้วก็พ่นแล้วก็ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งให้ตัว Lanotec เนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อพลาสติก เพื่อให้กันความชื้นและกันสนิมได้ยาวนานครับผม อันนี้ก็ลองดูกันนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูสำหรับการดูแลเครื่องมือในช็อปในโรงงานต่างๆ ขอบคุณครับผม